Mari anak nara bersama di sini, kibah bendera cahaya hijau kuning, melaung bersama widemo kena bola tepak kita. Ramai peminat ada
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
วันนี้เราก็จะมาดูฟุตบอลชิงแชมป์นะครับ ที่บ้านเราได้เข้ารอบชิงนะครับ วันนี้เรามาถามผู้เล่นว่าเขามีความรู้สึกยังไง แล้วก็เขาพร้อมที่จะเป็นแชมเปี้ยนไหมครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาถามเขาครับอย่างแรกรู้สึกยังไงครับ ที่สามารถเข้าชิงได้
ก่อนแรกเลยผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็วันนี้เราจะมาเอาถือ
ถ้วยแชมป์
ถ้วยแชมป์กลับมาบ้านเราให้ได้
อ๋อวันนี้มั่นใจใช่ไหมครับ
มั่นใจเกินพัน
เกินพันเลยครับโอเควันนี้ขอให้ชนะนะครับ
ครับ
เอาแชมป์กลับมาบ้านเรานะครับบุกิตนะครับ
ได้เลย
โอเค คนนี้นะครับเล่นจนถึงรอบชิงนะครับ แต่ยังจำชื่อไม่ได้เลยนะครับควรดาวครับทุกคน
จำชื่อได้แต่ไม่เล่นไม่ได้จำไม่เล่น
จำไม่เล่นไม่ได้และคนนี้ก็คือจอมฟรีคิกของทีมเรานะครับเบอร์14ครับวันนี้มั่นใจแค่ไหนนะครับ ที่จะคว้าแชมป์ให้กลับบ้านเรา
มั่นใจ 100% ครับวันนี้เพราะว่านัดสุดท้ายเรายังไงเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าได้ฟรีคิก2ลูกจะเข้า2ลูกนี่จริงไหมครับ
ใช่ต้องเข้า2ลูกอยู่แล้วฮะ 100%
โอเคครับ
Menara sebuah perahu. Mari kayuh bersama kejayaan kita menuju. พายุตั้งเขามืดดำตรงหน้าข้าจะบุกฟันฝ่าไปให้ถึงปลายทางเรือกอและลำนี้มุ่งหน้าออกจากฝั่งแบกบรรทุกความฝันจนทะยานเล่นลมไม่กลัวมรสุมไม่หวั่นพายุคลื่นลมแรงใดๆก็หยุดเราไว้ไม่ได้ด้วยพลังศรัทธาด้วยใจที่หาญกล้าด้วยสายเลือดลูกนาราข้าสู้ Cahaya kuning hijau itu cahaya Darah kita. Tak sah panggil samba, panggillah anak menara. Bukan tamada kita tarah bola jorok, hai pasuk ke bola
Boleh buat, boleh buat, boleh buat.
Okey. Deh, hak kita deh. Hari ni เป็น ada นัดสุดท้ายkita dah nak cek undang-undang. Dan นัดสุดท้าย kita lah deh. Lepas tu dia tak kita lah nak tokse. Tapi kita nak laju boleh dah sebab kita tak ada power sak hak boleh champ, kita boleh nombor 2 track, dua tahang, dua track, lepas tu tak esok boleh champ. ฉะนั้น kita nak ambil power sak kita klik deh. Minta boleh champ kacau sikit deh.
Tapi nanti masa dulu. Benda bukan mudah, kita nak duduk di situ. Tapi bukan payah, insya-Allah di Wichan satu. Tiba kita tak sah duduk bimbang.
Tapi
นะครับสำหรับวันนี้ก็ ดาวซัลโวครับเกจเลตี
Tobo, bola tobo, tak ada apa ni bola ni, tak apa ni, boleh main tobo tobo dah.
นะครับ
Boleh pun
ยังครับยังโอเคขอตัว นะครับ
tapi kacau ni.
สมัยตอนนี้มี ยิงได้ 3 ประตูนะครับก็
Modal nak cabut dah.
มีโอกาสทำดาวซัลโวนะครับ
Modal sebab nak dia tiga semai dah. Dia boleh finish
หมายเลข 11 ของเกจเลตี
Rong saya.
แล้วครับอาบละ ปั่นสองสองจังหวะนี้โอ้ย Go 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 alright one go and Bukit B. โอ้จอมเมkali โอ้พระรีเพลย์tak ada.
แล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าได้ฟรีคิก2ลูกจะเข้า2ลูกนี่จริงไหมครับ
ใช่ต้องเข้า2ลูกอยู่แล้วฮะ 100%
โอเคครับ
Pecah habis. Akan balik.
Lima atas, lima atas, lima atas.
ยาวียาวี
Awas, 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 awas.
ออโต้
นะครับ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามนักเตะของเราว่าเขามีใครเป็นไอดอลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามนักเตะของเราแต่ละคนคุณคือใครครับ
ไอดอลของผมคือนักเตะแมนยูที่ชื่อ รอยคีน
ทำไมครับทำไมถึงชอบรอยคีนครับ
เพราะรอยคีนมันเล่นดุดันแล้วก็โหด
แต่คุณ เล่นไม่โหดเลยนะครับ จะเป็นรอยคีนได้ยังไง
ผมจะโหดเรื่อยๆครับ
<laughs> โอเคเราจะถามว่าไอดอลของเขาคือใครครับ
ไอดอลของผมซีดานนะครับ
ทำไมถึงชอบซีดานครับ
ซีดานเขาเล่นดี
ไอดอลของคุณคือใคร
คือ DKR ครับ
DKR ทำไมชอบ DKR ครับ
เขาเล่นดีฟอร์มดีครับ ไอ้ฟอร์มดีละ ฟอร์มดีไม่ยุ่งแน่แล้วนี่
เป็นแฟนบอลแมนยูหรือเปล่าครับ
แฟนบอลแมนยูครับ
อ๋อไม่น่าแปลกนะครับชอบ DKR นะครับเราจะถามว่าไอดอลของคุณคือใครครับ
โมซาลา
มาเน่เหรอครับ
มาเน่ก็ชอบเหมือนกัน
แต่ทำไมชอบซาร่ามากกว่า
เพราะจบสกอร์คมกว่า
โอ้โหแต่ซาร่ากับคุณตำแหน่งคนละตำแหน่งเลยนะครับ
ก็
มีไอดอลเป็นใครครับ
ผมไอดอลของผมเนี่ยก็คือฟันไดครับผม
โอ้โหเจฟันไดโอเค
ไอดอลของผม
Manakala sudah selesai lagi.
คูตินโญ่ครับคูตินโญ่
โอ้ฟิลิปเป้คูตินโญ่นะครับไอดอลของนักเตะคนนี้คือใครครับไอดอลของคุณ
หลังจากนักกีฬาดื่มน้ำเสร็จแล้วก็
โอ้ CR7 นะครับ
CR7
นี่วันนี้เราถ่ายกับดาวซันโวของจริงนะครับวันนี้เราจะถามว่า ไอดอลของคุณคือใครครับไอดอลของคุณคือ
ซานโช
เจดอนซันโช
Jayo.
วันนี้เรามาถามความรู้สึกของผู้จัดการทีมของเรานะครับบุกิตเยแรว่าเขามีความรู้สึกยังไงหลังจากทีมของเรานะครับ ได้คว้าแชมป์ในครั้งนี้นะครับ
Dah, Assalamualaikum. Bola kita hari ni jaya dah. Boleh heret cawan kelik. Kapal slow ke juga dah. Alhamdulillah, tak apa kita nak pergi pula. Dah.
Dah. Alhamdulillah okey.
ลงกับวอลเลย์บอล
Tanya gasok tak nak beseng dah.
นะครับ
Hari tu dia kata dia nak nombor satu. Ini alhamdulillah dah. Boleh.
Alhamdulillah sampai.
จะมีรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ดาวซันโว
Bangun tinggi dah.
นะครับทาง
Siapa ajak semua lah.
เจ้าหน้าที่ของเรา ก็ได้เช็คนะ
Gaso ini?
ครับ
Dan buat suka hati lah.
Gati dah.
นักกีฬาท่านใดจะได้
Oh.
รับ
Boleh cem dah.
Boleh cem.
ถ้วยดาวซันโวและ
Hari tu
Jadi 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun kita boleh.
ก็ นักเตะยอดเยี่ยม
Oh, masya-Allah.
นะครับ
Mula boleh nombor 2.
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็หลายๆคนได้
Jujur dah. Ya.
Alhamdulillah.
Ya, alhamdulillah, terima kasih.
ตรวจสอบนะครับ ได้
Ya. Hari ni kita nak mari tanya gasok air dah. Apa tahu selalu tujuh hari ni dah. Mana dah?
Jadi tak apa dah, sama kok kita belakang tu boleh buat mai, tapi mai pun bukan tak ada, walaupun kok kita sama kok kita mai puas hati. Dah, yang bola tu buat kita sungguh. Walaupun orang cia tengok pun puas hati dah, buat kita mai
Puas hati dah.
Puas hati sama mucik muka pun sama mai puas hati. Jadi pun walaupun mucik muka pun kita suka hati juga lah.
Suka hati dah Allah.
Muka pun dah, tapi walau insya-Allah sampai tu kita pakat fikir sikit sebanyak dah. Apa kami ni kalau datang ni dah sampai kita fikir sikit dah.
Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dah. Oh. Dalam ni dah. Dalam tahun ini alhamdulillah. Hari ni kita boleh benar bola aboto dalam tahun ini. Kamu ni. Kita berjaya.
ทีมชนะเลิศอันดับ 3นะครับ ทีมชนะเลิศอันดับ 3ทีมในรานโยครับ ทีมรองชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลได้แก่ทีมสโลครับ สโลรองแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับทีมชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลนะครับเพิ่งจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ได้แก่ทีมนาดาครับทีมนาดาครับ ทีมอันดับ 4 นะครับชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่ทีมอนาซิอันของปาตีนะครับ เชิญครับ ทีมชนะเลิศอันดับ 3นะครับ ทีมยาเลบอกนะครับทีมยาเลบอก
Mari anak nero bersama di sini, kibar bendera cahaya hijau kuning, melaung bersama demo kini, bola tempat kita.
ทีมยาเลบอกครับ ทีม
Ramai peminat atas rata-rata balik sana di bukit di mana pun ada.
รางวัลรองชนะเลิศนะครับได้แก่ทีมสโลนะครับ แชมป์เก่าอันนี้แชมป์หลายสมัยนะครับ แชมป์หลายสมัยนะครับ
Semua saudara kita daging darah mengalir, hati akan berjaya. Biar demo gila bola kapung tak sah bimbang, bukan taman lagi nak tanggung boleh lawan pemain hati siapa anak tepatan semua hati lawan.
สุดท้ายทีมชนะเลิศนะครับ แชมป์น่าจะเป็นสมัยแรกนะครับทีมบันทึกเรือดีนะครับ เกียรตินักกีฬาหน่อยนะครับ
Tak ada superstar hok nama timo-timo, ada sekadar tapi lila bersoho anak nero asal perik dah negro.
นะครับแชมป์แรกเลยนะครับ นะครับอีกทีมหนึ่งนะ
Oh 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 oh.
Asmi Gode.
Kita biasa ada hok nampak nak jaya, tapi tak ada apa nak ambil gigi demo. Jilat bibir saja tengok putih mata, tak leh apa suka.
รางวัลดาวซัลโวนะครับได้แก่อัศมินโกดีนะครับ
Biar demo gila bola kapung tak sah bimbang, muka bukan tamada nak tahan boleh lawan pemain hati siapa anak tepatan semua hati lawan.
ผู้เล่นหมายเลข 11 ของเครื่องยาบีนะ ครับ ลำดับ สุดท้ายรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับประจำทัวร์นาเมนต์นี้ นะครับได้แก่ สกรียูเซ่นะครับผู้เล่นหมายเลข 1 นะครับ ขอรางวัลหมด เลยนะครับทีม
Tak ada superstar hok nama timo-timo, ada sekadar tapi lila bersoho anak nero asal perik dah negro.
เยอะนะครับบอก
Oh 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 oh.
Satu, dua, tiga.
Halo, halo, halo.
Satu, dua, tiga. Yeay.
Halo, halo, halo.
Satu, dua, tiga. Yeay.
Masuk ke baru. Masuk ke baru.
Satu, satu, satu ya.
Apa?
Tak leh apa sekara. Tengok putih mata, tak leh apa sekara.